สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ช่องอึดเวียก Channel ครับมื้อนี้ผมก็อยู่ที่นะครับ บ้านดงหวายครับผม นะครับมาชมควายนะครับ ของคอกเสียโต้งนะครับ ผม เคยมาเทื่อหนึงแล้วครับ มามื้อนี้มาเปิดราคาครับผม สวัสดีครับเสียครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ครับผมอยู่บ้านดงหวายนะครับตำบลกุดจับ อำเภอกุดจับนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ผม มาเปิดราคาควายงามครับมื้อนี้ มามื้อที่สองแล้วครับเมื่อวานนี้ฝนตก นะครับมื้อนี้อากาศดีครับ มาบ่มีฝนนะครับ แม่พูนทรัพย์นะครับ
ครับผม
แม่พูนทรัพย์ความสูง ร้อยสี่สิบแปด
ร้อยสี่สิบแปดร้อยสี่สิบบอกครับผม
บวก อ่าร้อยสี่สิบแปดบวกนะครับ
ครับผม
เป็นสายมั่งไหนครับเสียครับ
ครับผมควายตัวนี้ว่ารู้จักที่มานะครับ เพราะว่าผมเอามาจาก อ่า ชาวบ้านอยู่บ้านหมู่บ้านไกลๆละแวกนี้นะครับ เห็นตัวเพิ่นดีก็เลยขอเพิ่นมาเลี้ยงขอแบ่งเพิ่นมาเลี้ยงนะครับแม่พูนทรัพย์ เป็นควายที่ อ่ามีอัตลักษณ์ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำแข้งขาใหญ่นะครับ กระดานเขาใหญ่นะครับอยู่ดีๆลูก นะครับแม่พูนทรัพย์นะครับ
ครับ
ก็เลยขอแบ่งเพิ่นมาเลี้ยงตอนนี้ก็กำลังเอ่อท้องตั้งท้องอยู่กับกระทิงผูนะครับสามเดือนแล้วนะครับ
ท้องกระทิงผู้สามเดือนนะครับผม
ครับผม
อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับผมอ่าตาแต้มแก้มจ้ำ
ครับผม ควายที่มีอัตลักษณ์ชัดเจนตอนนี้นั่งท้องท้องที่หานะครับอยู่ในท้องตอนนี้นะครับ
นะครับ
เป็นท้อง
ครับ
ท้องที่หานะครับ
ท้องที่ห้า
พูดกับเดี๋ยวให้เป็นยางให้เบิ้งจักหน่อยนะครับ
ครับผมเดี๋ยวหมุนนะครับ
หมุนลูกหมุนหมุน
ไงครับแม่นี่
หมุนลูกหมุนหมุนลูกหมุนหมุนลูกหมุน ดีดีนิสัยบ่ดี ดีดี งานดีลูก ยืนดีๆลูกยืนดีๆนะครับ
นี่ครับ
เออเดี๋ยวยืนดีๆนะแม่ลูก ยืนดีๆขาชิดหลังขาข้างหลังชิด ขาข้างหลัง
ครับผมท้องกระดิ่งกระทิงผู้
ครับผมทองกระทิงผูได้สามเดือนแล้วนะครับสามเดือนนะครับ
สามเดือนนะครับ สามเดือนนะครับ
ทองกระทิงผูสามเดือนนะครับ ทองครับนะครับ กับรู้จักที่มาที่ไปนะครับ
ซื้อแม่พูนซับนะครับผมที่มาที่ไปครับ
คือแม่พูนทรัพย์นะครับรู้จักที่มาที่ไปว่าเพิ่นเป็นสายใดนะครับเห็นเพิ่นเป็นควายที่มี
ครับ
ลักษณะดีนะครับก็เลยขอแบ่งกับเพิ่นมานะครับ
ครับ มาอยู่กับเสียได้โดนอ่า
ได้ประมาณหกเดือนแล้วครับหกเจ็ดเดือนแล้วนะครับ
ได้หกเดือนครับผม ก็นานพอสมควรนะครับผมอ่านานพอสมควร
ครับผมครับ เย็นดีๆลูกเย็นดี นี่
ห้องราคาไว้หลายปานใดครับเสียนี่
ราคาก็ขอเป็นหลังไม้แล้วกันนะครับขอเป็นหลังไม้ท่านใดสนใจเดี๋ยวถ้าฝาก
อ่าหลังไม้นะครับ อ่า
เบอร์โทรไปถ่ายคลิปนะครับ
หลังไม้นะครับ แม่พูนทรัพย์ครับ
ครับผม
อ่าแต่มีตัวที่มีราคาอยู่เนาะ
ครับผมครับนี่ครับผม
อ่าตัวมีราคานะครับเดี๋ยวไปชมเป็นโคมนะครับ
ครับผม
มีซื้อป่ะครับนะครับ
ครับแม่ต่อมานะครับ เป็นแม่ขวัญนะครับ
แม่ขวัญนะครับ
แม่ขวัญนะครับ ยืนลูก ยืนดีๆเออ อันนี้เป็นแม่ขวัญครับความสูงอยู่ที่ประมาณ ร้อยสี่สิบสองนะครับ
ครับ
ต้องทำมาก่อนเดี๋ยวได้เขากล้องเรา
<laughs>
ครับร้อยสี่สิบสองนะครับ ตัวนี้ แม่ขวัญนี่เป็น เป็นลูกสาวของขวัญเพชรนะครับ ซึ่งขวัญเพชรนี่เป็น เกิดมาจาก แม่เก้าขวัญนะครับ ของเสเอนะครับ บวกกับเพชรอุดรนะครับ ออกมาได้ขวัญเพชรนะครับ ซึ่งแม่นี่เป็นลูกของขวัญเพชรขวัญเพชรเป็นไผ่นะครับขวัญเพชรเป็นลูกเป็นพ่อของเม็ดเงินนะครับ เม็ดเงินเป็นพ่อของ อ่าพญานางพญานะครับ ของเสียบินบรบือนะครับ ตัวนี้ก็เป็นควายสายเพชรอุดรนะครับ เป็นควายที่มีอัตลักษณ์ข้อดีนะครับ ขาแข้งขาดีนะครับ แข้งขาใหญ่นะครับ ลักษณะอัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจ้ำมีอ่องชัดเจนนะครับควายแม่นี่นะครับ ตอนนี้ ตั้งท้องประมาณสี่เดือนแล้วก็พอคุ้มฝูงนะครับ แล้วก็มีลูกน้อยก็คือลูกน้อยลูกพอคุ้มฝูงคือกันนะครับ
มีลูกนะครับ
นี่ลูก
ลูกจักเดือนครับนี่
ครับลูกอยู่ข้างนอกนี่ตัวข้างนอกนี่ประมาณอ่าหกเดือนนะครับ ประมาณหาหกเดือนนะครับ
ตรงนอกหาหกเดือนนะครับ
ครับประมาณหาหกเดือนนะครับนั่งตั้งท้องได้ประมาณสี่เดือนแล้วนะครับ
ครับ
ตั้งท้องก็พอคุ้มฝูงนะครับ
ท้องสี่เดือนนะครับ
ยังบ่ทันได้สมบูรณ์ปานใดแต่ว่าหังเป็นควายที่มีลักษณะอ่างใหญ่ อ่างใหญ่ท้องใหญ่นะครับ
ครับ
แต่ว่าบ่ค่อยสูงหลาย ลักษณะก็คือเป็นสายของเพชรอุดรนะครับ ใบหูฟ่อนนะครับ ใบหูฟ่อนคือใบหูอ่ายิกนะครับค่อนข้างยิกใบหูฟ่อนนะครับ
มาดูใบหูนะครับ
ครับผมลองให้เพิ่นเบิ่งหูแน่ลูก
เบิ่งใบหูของเขาอ่า
นะครับ ใบหูฟ่อนนะครับ บ่ต้องตกใจบ่ต้องยานลูกครับ นะครับตอนนี้เป็นซื้อแม่ขวัญนะครับ
แม่ขวัญนะครับพร้อมกับลูกนะครับ
ครับผม ครับพร้อมกับลูกนะครับ
อ่องข้อผูกโบย่างดีครับ
ครับผมครับ
อ่า
ยกคอได้ลูกยกคอได้ลูกเป็นข้อควายเพิ่นเอิ้นควายข้อปลาเข็งนะครับ ข้อกายดีนะครับ
อ่า
ข้อบ่หน่อยนะครับควายแม่นี่
ข้อปลาเข็งนะครับ
หัวใหญ่นะครับกะโหลก
ครับ
กะโหลกใหญ่ดีนะครับ ว่าจะนี้ครับแต่ว่านั่งยังบ่ทันได้สมบูรณ์ปานใดนะครับ แต่ก่อนนี่ก็อยู่หม่องบ่ค่อยดีปานใด
ครับ
นะครับ กินหญ้าก็บ่ค่อยสมบูรณ์เพิ่งจะฟื้นตัวนะครับ
เพิ่งมาอยู่กับเสียเนาะอ่า
เพิ่งมาอยู่ผม ครับผม
เริ่มอ้วนขึ้นมาแล้วครับ
ครับผมเอายางจังน้อยลูก ยางยางจังน้อยมันนี่เออยางยางยาง
อ่า
ยางจังน้อยยางจังน้อยยางจังน้อยยางให้เพิ่นเบิ่งได้ลูกเออ
อ่า หางยาวลามดีนะครับ
ครับหางยาวดีครับ แต่ว่าพวกหางยังบ่ทันได้ออกเบิดซื่อๆยางวนลูกยางวน
ครับ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเลยครับ ย่านเน้นกล้องแน่ละย่านย่านจะมอว่าฉีดยาบ่
ฉีดยาไปเรียบร้อยนะครับเสียอ่า
ฉีดยาเรียบร้อยครับผม
ครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับหนาฝนนะครับมาคูกันนะครับโรคระบาดกับหนาฝนนี่
ครับ เฮ็ดกย่านเสียเวลานะครับถ้าสมมติว่าเกิดโรคระบาดนะครับเพราะว่าจะเป็นโรคปากเท้าเปื่อยโรคหยังมากคันมันเป็นมากก็เสียเวลา
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็ขอเตือนพี่น้องผมกับมือใหม่คือกันนะครับแต่ว่าก็ศึกษาจากพี่น้องคนเคยเลี้ยงควายคือกันนะครับเพิ่นก็แนะนำมานะครับโรคปากเท้าเปื่อยนะครับอย่ารอให้เป็นนะครับเป็นแล้วจังฉีดบ่หายนะครับ วัคซีนต้องฉีดเพื่อป้องกันนะครับ ยืนดีๆลูกยืนดีๆจะเห็ดขาบิดยืนดีๆ
ผมว่าราคาไปหลายปานใดครับ
ตัวนี้ก็ขอเป็นหลังไม้คือกันครับ
หลังไม้นะครับ
ถามมาได้สำหรับแม่ขวัญนะครับแม่ขวัญท่านใดที่สนใจ
อ่า หลังไม้แม่ขวัญนะครับ
มักสายเพชรอุดรนะครับมักสายเพชรอุดร นะครับอนาคตน่าจะดีครับตัวนี้นะครับแต่จะเป็นควายเจ้าเนื้อนะครับ
ครับ
ซัมมีเคินมีศักดิ์เป็นน้องของเม็ดเงินนะครับ ซัมมีศักดิ์เป็นน้องของเม็ดเงินนะครับ
มีเสื้อสายมาดีนะครับผม
ครับผมครับ
อ่า แม่ขวัญนะครับกับลูกน้อยครับผม
ครับมีขวัญกับลุงน้อยลูกตัวผู้นะครับ
อ่า ลูกภูครับ
ยืนดีๆลูก เพื่อนยืนนู้นทางทางตานะ เพื่อนว่าติดสวมหัวตาทุกสับ มานี่บักลาปะเนี่ย
คุณทรัพย์ความหัว
เออจะเขากล้องไลฟ์มาอีกไหม เขากล้องไลฟ์มาอีก เยอะเลยเยอะ ยืน ยืนเออ ครับ
ครับพระเอกครับผม
ตัวต่อมานะครับเป็นควายตัวผู้นะครับ ควายตัวผู้นะครับอายุยี่สิบเดือนนะครับตัวนี้คือเจ้าทองคำนะครับ คือเจ้าทองคำ เป็นเหลนของ ปูท่องสุกนะครับปูท่องสุกสายอุทัย ของของปูท่องสุกนะครับตัวนี้เป็นควายสายเลือดสายอุทัยนะครับเป็นลูกของเจ้าโชคดีของเสียประวิตรรอนลาดหน้าเพียงนะครับ ตอนนี้อายุประมาณ ยี่สิบเดือนนะครับความสูงน่าจะเบียดเบียนร้อยห้าสิบแล้วนะครับความสูงน่าจะเบียดเบียนร้อยห้าสิบ
ครับ ท่านได้เต็มสองปีเลยนะครับอ่า
ท่านได้เต็มสองปีนะครับฟันน้ำยังเป็นฟันน้ำนมนะครับฟันยังไม่ทันได้หลุดนะครับ ฟันยังไม่หลุดนะครับ ฟันยังไม่ห่างเลยนะครับ ฟันยังไม่หลุดนะครับ นะครับ เป็นควายที่มีห้องเขาแล้วก็หัวโหนกดีนะครับ วงเขามีหัวโหนกดีนะครับ
รูปรอครับนี่
ครับ สายไปจากพัฒนาควายกับสายอีสานบ้านเฮ้านะครับ
ครับ
ไปจากพัฒนาครับกับควายบ้านๆก็น่าจะพัฒนาได้นะครับถ้าเต็มควายมากก็น่าจะถึงน่าจะได้ร้อย หาสิบหาน่าจะได้นะครับ
ครับ
ยางแล้วลูกยางแล้ว ยาง เอาไปยืนเฮี้ยงกัน โอเคยืนเฮี้ยงกันเถอะ นี่ยกมา แถว ละ
เกือบบ่เห็นพ่อแล้ว <laughs> เนี่ยคุณซับ ทองคำเปิดราคาไปหลายปานใดครับผม
ครับทองคำก็ขอเป็นหลังไมค์แล้วกันครับ ผมถ้าใดที่สนใจนะครับอยากได้ไปเป็นพ่อคุ้มฝูงนะครับก็โทรมาสามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ
อ๋อ ครับผม ครับผมเบอร์เสี่ยโต้งครับ
เบอร์ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปดครับ
หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่ครับ
หกหนึ่งสี่หนึ่ง
หกหนึ่งสี่หนึ่งนะครับ
ครับผมครับ
อ่าเสี่ยโต้งนะครับบ้านดงหวายนะครับ
ครับ บ้านดงหวายนะครับ
อ่าบ้านดงหวายตำบลกุดจับอำเภอกุดจับ
ครับ
จังหวัดอุดรธานีนะครับผม ครับ มีอยู่ สองสามนะครับ
ครับ
อ่า
สามตัวนะครับพื้นที่บ่หลายนะครับเลยเลี้ยงหลายบ่ได้ครับพื้นที่บ่มีหลาย
มีสามตัวนะครับแล้วกับอีกโคมหนึ่งนะครับ ครับผม อ่า ผู้นี้ซื้อบ้างเลยนะครับ
ตัวนี้ชื่อว่าเจ้าโชคครับ
เจ้าโชคนะครับผม
ครับผมเจ้าโชคตัวนี้เพิ่นเป็นควายพิการนะครับตับเพิ่นเสียซะหน่อยนะครับ
ครับ
เพิ่นพิการตับเสียเลี้ยงจังไดก็บ่อ้วนนะครับเคยมีเพิ่นมาขอซื้อไปผมก็ย้านเพิ่นเอาไปขานะครับ
ครับ ครับ
ก็เลยขอเลี้ยงไว้ซะเอาบุญเพราะว่าเพิ่นก็ว่าอยากเกิดมาเป็นจังซี่นะครับ
ครับ
เลือกเกิดบ่ได้เป็นจังซี่เลยก็เลยอาสาว่าเลี้ยงเพิ่นไว้ซะ
ครับ ครับ สนใจนะครับโทรหาเบอร์เสี่ยโต้งนะครับผมเบอร์เสี่ยโต้งบ้านกุดจับราคาเกษตรกรครับผมอ่าขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับ ราคาเกษตรกรเอื้อมถึงได้นะครับผมสำหรับ คลิปนี้นะครับถ้ามักคลิปของผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยนะครับขอขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับผมวันนี้ครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับผมสวัสดีครับ